อ๋อไหนไหนไหนกรีดยังไม่ดังพอเดี๋ยวผมจะจับให้ดู <laughs> เนี่ย ต้องแบบนี้ถึงดัง
คุณจะมาทำแบบนี้ได้ไหม คุณจะได้รู้ว่าผมเป็นยังไงดูแล้วไม่ใช่มานี่มานี่ให้ผมจะจับแค่ตรงหัวลงมาตรงคอเนี่ยแล้วคุณจะรู้ว่ามันเสียวขนาดไหน เดี๋ยวนะ หันหน้าไป ครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย
ไหนไหนลองใหม่ลองใหม่ดิลองใหม่ดิ เอาแล้วนี่
ไอ้อีกไหม
โอ้ย
เอางี้
พอแล้ว
เราทำลงมาจนถึงจรดปลายเท้าเลยไหม
พอแล้ว
เอาเนี่ยเอาคุณทำตรงกลางก็ได้นี่
ไม่ทำ
ลองดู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 
อ๋อได้แม่มา
เอาทีมกูซ้ำบัน <laughs> มาแล้วผมทำข้างหลังผม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ทำตรงนี้ข้างหลัง
โอ้ยเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ พอแล้วผมจะขึ้นเพลงแล้ว มันแล้ว
แล้ว
มันยิ้มแล้วมันยังมา
เกิดเด้อเกิดเด้อ
มาแล้วจะกี่เพิ่นโบกมือนะ เอาแล้ว
อยู่หันละมาตรงลงมาเด้อมึงอยู่หันละ มึงอยู่หันละอยู่หันละอยู่หันละ บักหลายหันเด้อ โอ้ย
อย่าไปว่าน้องโอเค
คุณอย่ามาผมจะบอกให้ว่าคุณอย่ามาทำจับคอผมนี้ผมจุดอ่อนผมอยู่ที่คอ
เหรอ
ถ้าเอาคุณไม่ต้องทำอะไรมากคุณแค่เอาปากมาใกล้ๆคอผมเป็นของคุณเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆ
ไม่ว่าใครก็เท่าปากไว้ฮะ
ไม่ จริงๆผมเป็นคนที่โอ้ยากมากนะเรื่องแบบนี้
เป็นยังไง
เป็นคนที่แข็งแกร่งมากเรื่องแบบนี้ยากมากแต่ถ้าจุดอ่อนผมอยู่ที่คอถ้าคุณเอาปากมาใกล้ๆคอผมเป็นของคุณเลยคืนนี้
อ๋อ เอาเหรอ ถ้าสมมติเอาปากมาโดนที่แถวๆคอนี่คือไปเลย
เอา ลองดูสิ
ไม่ถ้าสมมติใครก็ได้ใช่ไหม
ไม่เฉพาะคุณเท่านั้น
โอ้ไม่เท่าเทียมกันเลยเอาแล้ว โอเค
เอาลองมา
อะไร เอาขึ้นต้นเพลงให้ผมเลยผมปู